สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูออยเหมือนเดิมนะลูกเรียนออนไลน์ by ครูออยเหมือนเดิม วันนี้วันจันทร์ หลังจากที่เราห่างหายกันมา เมื่อวันศุกร์เป็นวันอะไรคะ วันลอยอะไรเอ่ย วันลอยกระทง ไหนใครไปลอยกระทงบ้าง ไหนเด็กๆ ไปลอยกระทงมีภาพมาฝากครูออยไหมคะ ใครทำกระทงที่ครูออยสั่งแล้วบ้างคะ ถ้าเกิดใครทำที่ครูออยสั่งแล้ว อย่าลืมถ่ายภาพลงอัลบั้มนะคะ มันเป็นกระทงน้ำแข็ง มันรักษาสิ่งแวดล้อมด้วย โอเค เรามาดูเลยว่าวันนี้เราจะเรียนกันเรื่องอะไร วันนี้เราจะเรียนเรื่องหน่วยกลางวันกลางคืน จากครั้งที่แล้วที่ครูออยสอนคือหน่วยกลางวันกลางคืนเหมือนกันใช่ไหม กลางวันจะมีอะไรลูก มีพระอาทิตย์แล้วก็จะมีแสงอะไร แสงสว่าง ส่วนกลางคืนจะมีพระจันทร์ แล้วก็เป็นยังไงคะ มืด เรามองเห็นไหมกลางคืน มองไม่เห็น ทีนี้เรามาดูค่ะ กลางวัน ความหมายของกลางวัน คุณครูเคยบอกในคลิปก่อนหน้านู้นแล้วว่า ระยะเวลาตั้งแต่ย่ำรุ่งถึงย่ำค่ำ ซึ่งจะมีแสงอะไรอยู่ แสงพระอาทิตย์อยู่ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่มีแสงพระอาทิตย์ เด็กๆเห็นแสงพระอาทิตย์จะบ่งบอกเวลาเป็นกลางวัน และกิจกรรมในตอนกลางวัน ส่วนใหญ่เราจะทำอะไรบ้างลูก ไปโรงเรียน กินข้าว ทำกิจกรรมต่างๆ ใช่ไหมคะ ส่วนกลางคืน ความหมายของกลางคืนคือระยะเวลาตั้งแต่หัวค่ำถึงย่ำรุ่ง ซึ่งไม่มีแสงอะไรแล้ว พระอาทิตย์ ส่วนใหญ่กิจกรรมที่เราทำกลางคืนคือ นอนนั่นเอง ภาพแรกนี้คือภาพอะไร คือภาพเด็กผู้ชายคนนี้ตื่นจากนอน เพราะฉะนั้นตื่นจากนอน มีอะไรขึ้นอยู่ตรงหน้าต่าง <coughs> มีพระอาทิตย์ เพราะฉะนั้นเรารู้เลยไหมว่านี่คือตอนกลางวันหรือกลางคืน มันคือตอนกลางวัน เมื่อตื่นจากนอนแล้ว กลางวันเรามีกิจกรรมทำอะไรอีกคะ ไปไหน ไปโรงเรียน แล้วก็ทำการบ้าน ตอนกลาง ทำไมเราถึงต้องทำกลางวัน เอ้ย เราทำการบ้านตอนกลางวัน เพราะมันมีแสงสว่างเพียงพอ แล้วก็เด็กๆ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนสมองเราไบรท์อ่ะลูก มีสมองเราจะไม่เบลอเหมือนตอนกลางคืน ถ้าตอนกลางคืนเหมือนเราเหนื่อย เราง่วง เราเพลีย เราก็จะไม่มีกระจิตกระใจที่จะทำการบ้าน แต่ถ้าตอนกลางวันเรายังกระปี้กระเป๋ายังตื่นตัว เด็กๆต้องทำการบ้านก่อนไปเล่นข้างนอกกับเพื่อนๆนะคะ ทำให้เสร็จ แล้วก็เตรียมตัวในวันที่ 30 จะต้องเอาการบ้านมาส่งคุณครูด้วยนะ กิจกรรมตอนกลางคืน เมื่อกี้ครูพูดแล้วใครจำได้ไหมเอ่ย กิจกรรมตอนกลางคืนเราจะทำอะไรคะ อาหารให้นอนว่านอนหลับค่ะ เพราะกลางคืนทำอะไรได้นอกจากนอนหลับ กลางคืนมันคือการพักผ่อนให้ร่างกายของเราพักผ่อนนะคะ ทีนี้มีคำถามท้ายบทค่ะ ไหนเด็กๆบอกคุณครูซิว่าลูกว่าสิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติในตอนกลางคืนคืออะไร ระหว่าง 1. ตากผ้า 2. เดิน เวียนเทียน ในตอนกลางคืนคืออะไรคะที่ไม่ควรเขาบอกว่า ไม่ควรนะคะ ไม่ควรปฏิบัติในเวลากลางคืน แน่นอนมันต้องเป็นตากผ้า เพราะตากผ้ามันต้องใช้แสงแดด ไม่อย่างนั้นผ้าของเราเมื่อถ้าเราเอาไปตากกลางคืนผ้าของเราจะเป็นยังไง เหม็นอับชื้น ทีนี้เรามาดูในใบงานค่ะ คำสั่งเขาบอกให้เด็กๆเขียนตามรอยเส้นประ D-Day D-Day หมายถึง กลางวันนี่ไง D-Day หมายถึงกลางวัน ส่วน Night หมายถึงนอน หรือ Good Night นั่นเอง นอน ให้เด็กๆเขียนตามรอยเส้นประให้เรียบร้อยเลยนะคะ เมื่อเขียนตามรอยเส้นประเสร็จแล้ว เปิดไปหน้าถัดไปเลยลูก ประโยชน์และโทษของพระอาทิตย์ ประโยชน์ของพระอาทิตย์มีอะไรบ้าง และโทษของพระอาทิตย์มีอะไรบ้าง เขาบอกว่าให้สร้างภาพศิลปะพระอาทิตย์ของตนเอง สร้างภาพศิลปะพระอาทิตย์ของตนเอง เพราะฉะนั้นเด็กๆวาดรูปพระอาทิตย์ของตนเองเลยค่ะ เป็นยังไงนะพระอาทิตย์ของแต่ละคน แล้วแต่ลูกเลยนะลูก ลูกดีไซน์พระอาทิตย์ของตัวเองออกแบบเองเลยว่าลูกอยากให้พระอาทิตย์ของลูกเป็นแบบไหน จะเป็นแบบคุณครูก็ได้ หรือจะเป็นแบบอื่นก็ได้ ขอให้มันเป็นพระอาทิตย์นะคะ บางคนอาจจะเป็นพระอาทิตย์แบบนี้ แต่บางคนอาจจะเป็นแบบนี้ ครูวาดให้ดู วาดไม่สวยหน่อยนะคะ เพราะคุณครูวาดในคอมเนาะ บางคนอาจจะเป็นพระอาทิตย์แบบนี้แล้วแต่ลูกเลยนะว่าลูกอยากให้พระอาทิตย์ของลูกเป็นแบบไหน เมื่อลูกวาดภาพเสร็จแล้วอย่าลืมทำไมคะ ระบายสีให้สวยงาม โอเคยังเหลืออีกไม่กี่ใบงานแล้ว เพราะฉะนั้น หลังจากเสร็จในใบงานนี้เด็กๆกลับไปทำเล่มสีส้ม เรื่อยๆเลยนะลูก เพราะเล่มสีส้มมันเยอะมาก และในวันพรุ่งนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องอะไรอีก เรามารอติดตามดูนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย